พยายามล้วงให้ได้นะครับเดี๋ยว รับบทแล้วใครไม่ได้เราจะมีบทลงโทษ เราออกมาเต้นไปแล้วให้เพื่อนดู
ซ้ายหัน หันพยายามครับ
ระเบียบพัก
เรียนผู้กำกับ กองลูกเสือ แล้วก็ สวัสดี
เรียนเชิญผู้กำกับขึ้นบนเวทีครับ อย่าลืมนะครับ ทุกคนต้องหยิบ ต้องหยิบล้วงลงไปแล้วก็ รีบหยิบขึ้นมาแล้วก็ใส่กระเป๋าเสื้อด้านซ้ายห้าม แสดงอาการห้ามแอบดูห้ามส่องดูถ้าใครแอบดูส่องดูขอให้เย็นนี้แฟนทิ้งสาธุ ขยับขยับมาครับ เอาอาจารย์อาจารย์นวัฒน์กับอาจารย์สันติมามาอยู่แทนอาจารย์นวัฒน์กับอาจารย์นวัฒน์เราจะได้ อาจารย์ ไปเลยนะครับรีบล้วงลงไปแล้วก็รีบใส่กระเป๋าเสื้อไม่ต้องสะบกสะบัดนะครับล้วงลงไปเลย หยิบขึ้นมา เสร็จแล้วใครที่มีแถบสองสีแกะออกเลยครับ อ่าแกะถือไว้ครับ ให้เพื่อนแกะให้ก็ได้ครับ อ่าแกะถือไว้นะครับแกะถือไว้ระวังเข็ม
ซ้ายหัน สัญญา ลง ขึ้นขวา
อย่าเพิ่งดูครับอย่าเพิ่งดู ถ้ามีของมีค่าขออนุญาตนะครับ อ่า
ขวา หน้าเดิน
เรา